นี้จะมาบอกวิธีการคัดลอกลิงก์ Line นะคะ เราสามารถส่งลิงก์ที่เราจะคัดลอกอันนี้นะคะ ให้กับเพื่อนหรือว่าลูกค้าของเรานะคะ โดยที่เขาจะกดเข้ามา add friend เราผ่านทางลิงก์นี้ได้เลยนะคะ เพื่อนของเราหรือลูกค้าของเรานะคะ ไม่ต้องไป search หา ID Line ของเรา ไม่ต้องไปหาภาพ QR code นะคะ ง่ายมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการกันค่ะ กดเปิดเข้าไปในแอป Line เลยนะคะ พอเข้ามาแล้วก็จะเจอกับหน้านี้นะคะ ตรงมุมขวามือด้านบนสุดนะคะ จะมีรูปคนนะคะ แล้วก็เครื่องหมายบวกนะคะ เดี๋ยวเรากดลงไปตรงนั้นเลยค่ะ เสร็จแล้วก็ไปกดตรงเครื่องหมายบวกตรงนี้นะคะ ที่เขียนว่าเชิญ จากนั้นระบบจะมีข้อความขึ้นมาถามเรานะคะ ว่าจะเชิญเพื่อนด้วยวิธีไหน เดี๋ยวเรากดลงไปตรงคำว่า SMS นะคะ ทีนี้พอเราเลือกคำเชิญนะคะ ว่าเราจะส่งลิงก์ให้เพื่อนทาง SMS นะคะ รายชื่อเพื่อนในมือถือของเรานะคะ ก็จะเด้งขึ้นมาแบบนี้นะคะ ให้เราสุ่มเลือกใครก็ได้นะคะ ขึ้นมาคนหนึ่งนะคะ เดี๋ยวในคลิปจะจิ้มเลือกคนนี้นะคะ นี่นะคะ เราจิ้มเลือกเบอร์ในเครื่องมั่วๆได้เลยนะคะ เลือกใครก็ได้สักคนหนึ่งนะคะ เราจะจิ้มเพื่อเชิญเฉยๆ แต่เราไม่ได้เชิญจริงๆนะคะ เราจะเอาไว้คัดลอกลิงก์เท่านั้นนะคะ ในคลิปจิ้มเลือกเบอร์ของอันนี้นะคะ Samsung Call Center นะคะ แล้วท้ายชื่อนะคะ จะกลายเป็นสีเขียวแบบนี้นะคะ พอเป็นสีเขียวแบบนี้แล้วนะคะ จะมีคำว่าเชิญขึ้นนะคะ คำว่าเชิญจะกลายเป็นแถบสีเขียวนะ เดี๋ยวเรากดลงไปตรงคำว่าเชิญเลยค่ะ พอเรากดว่าเชิญเสร็จนะคะ ลิงก์ก็จะโชว์ขึ้นมาแล้วนะคะ นี่นะคะ ลิงก์ไลน์ของเรานะคะ จะขึ้นอยู่อย่างนี้นะคะ เดี๋ยวจะขยายให้ดูนะคะ นี่นะคะ เห็นไหมคะ ตรงหลังคำว่า http แล้วก็ slash colon colon อันนี้นะคะ ก็จะคือลิงก์ไลน์ของเรานะคะ ตอนนี้นะคะให้เรากดค้างนะคะ คลุมตั้งแต่คำว่า http นะคะ colon slash slash ไปจนถึงตัวสุดท้ายเลยนะคะ ทั้งหมดนี้จะเป็นลิงก์ไลน์ของเรานะคะ เรากดเสร็จนะคะ ก็ให้เราคลุมอย่างเงี้ยนะคะ หมดเลยนะ แล้วก็กดลงไปตรงคำว่าคัดลอกที่อยู่ตรงนี้นะคะ ตอนนี้เราก็ทำการคัดลอกหรือว่า Copy Link Line ได้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราไม่ต้องไปเผลอกดส่ง SMS ตรงนี้นะคะ ถ้าเราส่งไปนะคะ เบอร์ของคนที่เรากดเชิญขึ้นมาเมื่อกี้นี้นะคะ เขาก็จะได้รับลิงก์ข้อความนี้นะคะ แล้วเขาก็จะแอดลิงก์ไลน์มาให้เราผ่านทาง SMS ได้นะคะ ซึ่งเราต้องเสียค่าบริการในการส่ง SMS นะคะ แต่ถ้าเราไม่อยากเสียค่า SMS นะคะ พอเราคัดลอกลิงก์ไลน์ได้แล้วเนี่ย ให้เรากดย้อนออกจากหน้านี้นะคะ เดี๋ยวปุ่มย้อนออกของเพื่อนๆอยู่ตรงไหนนะคะ ให้กดย้อนออกจากเครื่องมือถือไปหน้านึงค่ะ ตอนนี้เราก็ Copy ลิงก์มาได้แล้วนะคะ พอเรากดย้อนออกมาทีนึงนะคะ เราก็จะมาอยู่ที่หน้านี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปทดสอบดูนะคะว่าลิงก์ที่ก๊อปมานะคะ ใช้ได้ไหมนะคะ เดี๋ยวเรากดลงไปตรงคำว่าแชทตรงนี้นะคะ พอกดเข้ามาแล้วนะคะ เพื่อนๆก็ไปเลือกแชทนะคะ ว่าเราจะส่งลิงก์คำเชิญไปให้เพื่อนคนไหนนะคะ เราก็คลิกเข้าไปในหน้าแชทของเพื่อนคนนั้นนะคะ แล้วเราก็ไปกดค้างตรงนี้นะคะ เราก็จิ้มลงไปตรงคำว่าวางนะคะ เพื่อที่จะวางลิงก์ส่งคำเชิญ ให้เพื่อนเรา add friend เราผ่านทางลิงก์ไลน์ค่ะ นี่นะคะพอเรากดวางเสร็จนะคะ ลิงก์ที่เราก๊อปมานะคะ ก็จะมาอยู่ในนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวให้กดลงไปตรงนี้นะคะ เพื่อส่งนะคะ พอกดส่งเสร็จนะคะ ลิงก์ของเราก็จะถูกส่งไปอยู่ในแชทเพื่อนแล้วค่ะ แค่นี้เองนะคะ เสร็จแล้วนะคะ วิธีการคัดลอกลิงก์ไลน์นะคะ เพื่อให้เพื่อนนะคะ หรือลูกค้าของเราแอดไลน์ของเราผ่านทางลิงก์นะคะ สมมุตินะคะว่าเราส่งลิงก์อันนี้นะคะ ให้กับลูกค้านะคะทาง Messenger ลูกค้ายังไม่ได้เป็นเพื่อนกับเราใน Line นะคะ เรา Copy ลิงก์อันนี้นะคะ เราก็ส่งให้ลูกค้าที่ทักมาซื้อของเราทางเพจของเรานะคะ ลูกค้าก็สามารถแอดไลน์กับเรานะคะ ผ่านทาง Messenger โดยเขาจะแอดผ่านทางลิงก์ไลน์ได้เลยค่ะ คลิปนี้ก็จบแค่นี้แล้วนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ